วางหยกวางหยกเลยเด้ค่ะ
โอ้ยปลาซิวแม่โดดออกไหม
ปาด
มาบัดมา
อุ้ยปากเนี่ยปลาโลดจับปลาโลดคุณน่ะ
ปลาโหลดสองเลย สองสาม
โอ
มัน้เฝ้าตัดแล้วปลารถนี่สะดุ้งมันขาด
มันหมดหัวหมดเนาะ
บ่แล้วมันสะดุ้งมันขาด
เออ
ก็
มันหมุดดีเลยปลาโหลด
มื้อนี้มันยังจะว่าจักฟองมื้อนี้พุ่นน่ะ
ปลาโลดหมดบาง
มันจุ่มไว้มื้อเช้ามันไหลเข้าท่อนี่เขายกบ่ขึ้นเอาบ่เพ่
อืม
มันหนามแหง
อืม
ปลาเขาหลาย
คือปลา
บ่โอ
ปลาขาวนั่นโยดลงจนขาสะดุ้งหอยกอง
้ปลาขาว ร้ายมันก็นะ บาดเพิ่นโลกมาเนาะ
อ้าวอ้ายเพิ่นว่าเอาช็อตเด็ดให้
บ่เดี๋ยว
ยับยุบยับแล้วยุบยับยุบยับแล้ว
เมืองจ้า เด็ดบ่อ้ายเด็ดบ่
เด็ดตัวนั่นพุ่นน่ะ
โอ้ย
หมดนะเบ้
เด็ดจริงๆ
ทั้งปลาซิวทั้งโอ้ยโอ้ยเหียออกกับเพราะนั่น
ฝ้าวตักเด้อจ้าฝ้าวตัก
ปลาขาวมนหน่อยมา
ยามัน
โอ้เฮงว่างโดนเฮงได้หลายเนาะอ้ายเนาะ
ซิว
ไว้
อ่ากราบสวัสดี
เนี่ยทำเขา
เอฟ ซีนุชโก้ชาแนลจ้า ยกยอกจกสะดุ้งจ้า อยู่
นี่เห็น
ยกอยู่นะเจ้าของจ้าเราเฮ็ดทำเลดีดีค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมพอดีสะดุ้งใหญ่อ้ายเพิ่นเลยจ้ะ ปากทอสามทอข้างนี่ค่ะ
มาบ่เห็นหยังแต่ว่า
ยกยอหลังพายุจ้ะ
อยากมาเพราะหยังเหมือนกัน
เออ
อยากมายกเพราะหยังเหมือนกัน
รุ่นน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ
หมูเขาเจ้าเขาก่อน
อ่ะอ้ายเพิ่นสิยกให้เมืองอีกแล้วจ้า
เขาจะว่าเขาเจ้าจากเมื่อมาหดเลย
โอ้ปลาลดไง
โอ
กะละ
้
มันใหญ่ล่ะ
ผมมานั่งขาขี่จักรยานมาจำนวนสาม
คักเนาะโกงเนี่ย โอ้คักจ้ะคักคัก
บ่นี่แล้วเช้านี่โอ้ยมันสะดุ้งจนได้ผูกไว้มันขาด มันขอทอ
อ้ายเราว่า ตอนดึกๆแม่จ้ะ
บ่ร่างหกโมงนี่นะ
วังหกโมงเช้านี่บ่
อืม
อื
หกโมงมันตีห้ากันยังบ่ได้ถืออยู่หกโมงมาหาเจ็ดโมง
ม
ช่วงมันถือนั่น
โอ้คักเนาะ ทำเลเล่ามั่งแน่
มาเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าทุกอยู่น่ะ
ปลาซิวมันน่ะมันขุดมาสิคิดว่าถือถืออยู่มันน่ะบาดมันมาคักกับถือ
เออ
นั่งเมืองเขางามเจ้าของพร้อมจ้ะ
แม่น
ร้อนใด
โอ้เขาแล้วก็งามงามนะ
เพราะว่าหญ้ามันหญ้านั่งเบิ่งหญ้าใจให้ให้หญ้านี่
ใจให้ให้หญ้าเพิ่นว่า
โอ้ของผมยังเต็มหน้าอยู่
คอยทางว่าไปพุ่น
ก็ถือว่าบ่หลายเด้ค่ะหญ้า
ใจให้มันน่ะ ลงลกสองมือเกิดเป็นคืนขึ้นเลยบ่ลงเลย
โอ้
อืม
เที่ยงไรพุ่นน่ะ
ปานนี้มันบ่ได้ก็ค่อยๆไปแล้ว
บ่เขาอันนี้บ่บ่บ่ขึ้น
เขาบ่อยาก
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
สูงเนี่ย
นั่น โอ้ โอ้ย
อืมพี่น้องเอ้ย
สะอ่อนเด้
เขาเขาอันนี้ห่วงบ่ยาวเด้คอบ่ยาวเด้ เขาอีเตี้ย อันซุมนี้เขาคอบ่ยาว ซ้ำกันล่ะกับใบมันนี่ล่ะ ห่วงเขาน่ะมันอยู่ซ้ำกันกับใบมันนี่ล่ะ
สะอ่อนเนาะจ้ะบรรยากาศดีค่ะ
เอาบ่
แม่น
ข้างหลังก็จะเป็นถนนคนเที่ยวจ้ะชาวบ้านเที่ยวไปเที่ยวมาจ้ะ
คือคือบางอัน คือเขาว่าเขารีนกรีนกเห็นไหม
เออเออ
เขาเขาก็จะกินน้ำมันเจ้าตัว
เออกินอยู่นี่ละ
โอ
เบาหวานอยู่บ่ยาย
้ยพุ่นน่ะ
ปั่นข้าวเหนียวได้ไหม
โอ้ปลารดได้ทุกรอบเลยเนาะ ปลารดไหม
มันจากเมื่อเขาบ่ถ่าเขาบอกมาถามแม่ยายปีเมื่อก่อนข่อยแล้ว
ใช่คู่รอบวัน อันเอาขึ้นไปวันเลือกไว้เขาจะเอาจ่อย
บ่
เพราะว่าสิว่ามาแต่เช้าพุ่นล่ะ
อืม
รถก็ผู้ใดก็อยากขอดว่า
มันกินแซ่บเนาะปลารส
คอยน้ำแน่ขอดว่า
อืม
คุณน่าจะอยากมาหนา
อืม
คือคอนไข่แล้วว่ะ
เดี๋ยวคักเลยเถอะเฮ้ยมันใหญ่น้ำแน่
เออมานี่
อ่าโอ้ได้อีกแล้วแม่ค่ะปลารสคือหลายแท้เนาะหม้องนี้
ปลาลดไหม
โอ้ปีนี้ปลารถหลาย้
โอ
ปลาลดที่ถึงทุกงวดเลย
แม่น
ปลารถหลายเลย งวดหน้าแห้งสิครับงวดหน้า
แข็งอ่อนจ้ะ
อืม
ว่าดาบมันลงเนาะ
ฝนตกงวดงวดหน้าสิมานี่บ่จ้า
เฮ้ยมืออื่นมือนี่ละตกมาอีกมืออื่นก็ถึงอีกมืออื่นนี่ละ
โอ
ตกเที่ยงนี่อะไรนี่
้ เพิ่นว่าตกมาอีกปลาก็สิเข้าอีกจ้า
มัน ถ้าอยู่สองลูกติดกันเนาะ
อืม
วันนี้ก็ว่าวันนี้ยี่สิบหก
เอาก็ว่าจะตกหอดสิ้นเดือนเหมือนนี้เขาว่าพวกกู
นั่นแหละถ้าจะวางกัน
ยี่สิบหกวันนี้นี่ยี่สิบแปดอีก ยี่สิบแปดนี่เขามาอีกลูกนึง ตึกอยู่นี่ละบ่ได้เรียกเสียงดากยัง ตึกกับปลานี่ละผูกไว้ไว้แล้วก็ตึกปลาละ
เอากันนี่ล่ะเวียกเจ้า ยินบ่นี่ล่ะเวียกเจ้า
เรียกแล้วนี่ละเรียกอยากให้มันโตเลยเนาะ
เออ เวียกยกสะดุ้งเมืองนาเจ้าของพร้อมน้องเนี่ยเมืองเขางามพร้อม
เออ เออ
ยกอีกแล้วยกอีกแล้วจ้า
ลุกขึ้นก่อนปะ
เออ
ไม่ผิดหวังทุกรอบเลยค่ะ เอ
ได้แล้วเจ้า
อป่าเราแม่
บ้านได้คาอยู่คุณนะว่าหั่น
ป่าเราแม่ป่าเราแม่
เสียสละมาเทศได้ได้ร้อยนึงถึงว่าหั่น
เราถาวอยู่
โอ
รถเท้าอ่อยต้อยเลย
ยโอ้ยต่อยเลยพุ่นนะ
ยายยายเราถาวอยู่
คา
ได้อยู่หรอก
เอาไงจะมา สั่งออเดอร์ป่ะนี่
เออมาสั่งออเดอร์ได้เดี๋ยว
จะมาถามออเดอร์ป่ะนี่
สั่งมาหาออเดอร์เลย
อันขาหมูก็เอาไปแล้วเจ้านึง
เลือกปลาถาออเดอร์ได้เดียวนี่
การมา
อืม
เดี๋ยวเขาเราได้อยู่หรอกคน
เมืองจ้าฟังทั้งพี่ทาเอารับออเดอร์แล้วจ้าเลือกป้าทาแล้วค่ะ
นะ ได้หลายคนแล้ว
เจ้าก็เจ้าก็เอาน้ำหลังข่อยตัวบัดนี้
<laughs> เออ
เออเอาน้ำกันนี่แหละ
เออ
การนี่ล่ะเขามาหลายดอกก็ยัง
เออเขาได้เมื่อมกแล้ว
เอา
อวยมาทางพี่ก่อน
ทั้งทั้งสองออเดอร์ได้ด้วยนี่
ผู้นี่ผู้หาผู้ข้างหลัง
ท้องอะไร
ผู้ข้างหลังทาจ้าเท้าปลาจ้า
ว้าบ่ท่านขายอยู่ตัวนี้ยกขายอยู่นี่
จังว่ามันกับบ่ทันขายแล้วเนาะบ่บ่คือปลาโตงปลานั่นนี่อันนี้ปลาสะดุ้งเนาะจังมันสิมาบ่มา
เออ
ยกสะดุ้งอยู่นี่บ่ทันขายเลยเนาะ
อู้เดี๋ยวก่อนมามาเบิ่งนะเดี๋ยวก่อน
มื้อแลงวานนั่นมื้อเช้านี่ก็เต็ม
เดี๋ยวก่อนนะ
เที่ยวก่อนผมมาอยู่เด้
กะละมังเขียวนั่นเด้มื้อ
อ
มา
เช้านี่ป้า
อันน้ำรวดอยู่ไหมน้ำรวดอยู่
ืม
มามาอยู่
พี่น้ำอยู่พี่
เนาะ
วางหยกวางหยกเลยเด้ค่ะ
โอ้ยปลาซิวแม่โดดออกไหม
ปาด
มาบัตรมา
อุ้ยปากเนี่ยปลาโลดจ้ะปลาโล
ปลาโหลดสองเลย
ดคุณน่ะ
สองสาม
โอ
มัน้เฝ้าตัดแล้วปลารถนี่สะดุ้งมันขาด
มันหมดหัวหมดเนาะ
พอแล้วมันสะดุ้งมันขาด
เออ
ก็
มันมุดดีเลย
มื้อนี้มันยังจะว่าจักฟองมื้อนี้พุ่นน่ะ
ปลาโลดหมดบ่
มัดจุ่มไว้มื้อเช้ามันไหลเข้าท่อนี่เขายกบ่ขึ้นเอาบ่เพ่
อืม
มันหนามแหง
อืม
ปลาเขาหลาย
คือปลา
บ่โอ
ปลาขาวนั่นโยดลงจนขาสะดุ้งหอยฟอง
้ปลาขาว ร้ายมันก็นะอุ้ย บาดเพิ่นลงมาเนาะ
เออ
อ่าช็อตแถมจ้ะช็อตแถมจ้ะช็อตสุดท้ายเนาะค่ะก่อนปิดคลิปจ้ะ
บ่ายสามบ่ายสี่ ผมเช้าเธอจะพ้องอยู่ได้ป้าวัด
ลุ้นน้ำกันเด้อค่ะที่นี่ค่ะ
สี่ห้าโมง
โอ้ย รอรับชมช็อตเด็ดจ้ะ
เท้าเอาไว้ไว้นี่แม่นสะดุ้งหน่อยนั่น
อืม
ซ่าโพด ปั๊บเอาไว้ไว้นี่แม่ให้เนาะ
รุ่นช็อตเด็ดจ้ะพี่น้องคะก่อนปิดกล้องจ้ะเอาคักๆเลยเด้ออ้ายมามาเด้อมาเด้อ
บ่ทันได้มาเลยสนะ
เออ
เอาขากระพุ่นกำลังย่อยมานี่
อ้ายเพิ่นว่าหันช็อตเด็ดก็รอจักคราวจ้ะ
เบิ่งแต่ว่าเบิ่งแต่มันเบิ่งแต่มันออกมาที่วัน
อืม
หูปะชิว
เงินละซ้อมป่าจ้ะ
ย่อยย่อยมา
อยู่หม่องนี้บ่อึดแตะพูอั่น
เพราะว่า ตอนตอนนั้นมันมานี่อยู่นี่เด้
มาจอบเมืองจ้ะ
เอาสะดุ้งน้อยลงเลยมันหลับมาไป
อ้าวอ้ายเพิ่นว่าเอาช็อตเด็ดให้
บ่เดี๋ยว
ยับยุบยับแล้วยุบยับยุบยับแล้ว
เมืองจ้ะ เด็ดบ่อ้ายเด็ดบ่
เด็ดตัวนั้นพุ่นน่ะ
โอ้ย
พูดนะเบิ้
เด็ดจริงๆ
ปลาซิวทั้งโอ้ยโอ้ยเหียออกกับเพราะนั่น
ฝ้าวตักเด้อจ้าฝ้าวตัก
ปลาขาวมนหน่อยมาซิว
ยามัน
โอ้เฮงว่างโดนเฮงได้หลายเนาะอ้ายเนาะ
วาย มันโดนนั่น
โอ้คักแท้
อันตั้งไว้แล้วคุณ ไปหาผูกข้วยง่ายข้วยอยู่บนยังมาเอา
อืม
อันมือใดมันอันนี้นี่
ลงบ่ขึ้นเลยรุ่นนั้น
แม่นย่อบาทเดียวหมกหนึ่งเลย
ว่าเป็นหมกเด้แบบกะละมังหน่อยนึง
เออ โอ้รุ่นมก
ห่วยว่าเพื่อมันผู้เฒ่าซ้ำสิมองเขาคือเก่านี่บ่ได้ว่าเลยอะ
อืม มกใบตองจึงหอมเด้อจ้าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะค
บ่หอมกับยามันเป็นโตเนาะยายเนาะ
มันอันอันน้ำเส้นหน่อยพอดีคือเห็นไหม
ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเป็น
แข็งกระดอกกระเด
แต่ช่วงมกนั่นบ่ใส่น้ำ
กำลังใจจ้า โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ป้ามันเอาเอาให้มันเสด็จ